สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักธรรมในพุทธศาสนาที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวนะคะ แต่จริงๆ แล้วเหมือนเป็นคู่มือช่วยให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจการทำงาน แล้วก็ความสุขได้ง่ายขึ้น เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งสสส ทรูปลูกปัญญา งานเขียนท่านปอประยุตโต แล้วก็วารสารราชบัณฑิตยสถาน มาลองดูกันนะคะว่าจะเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันว่าหลักธรรมพวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่ ลึกซึ้งขึ้นได้ครับ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องทำบุญนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงการบริจาคเงิน บริจาคของใช่ไหมคะ แต่ดูเหมือนว่าจากข้อมูลที่เรามีการสร้างกุศลนี่มันมีอะไรที่ทำได้ง่ายๆเลยชีวิตประจำวันเยอะกว่านั้น
ถูกต้องเลยครับ จริงๆ แล้วการทำความดีหรือที่เรียกว่าสร้างบุญเนี่ยทำได้ง่ายๆ รอบตัวเราเลยครับ ตามหลักที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10เนี่ยมีหลายอย่างมากที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะ อย่างเช่น การรักษาศีลห้าพื้นฐาน การที่เราไม่ไปเบียดเบียนใคร อันนี้ก็ถือเป็นบุญแล้วนะครับ หรือการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ในที่ทำงานหรือกับคนรอบข้าง ที่เรียกว่าวยาวัจจะไมยอะครับ คือการช่วยบริการแบ่งเบาภาระคนอื่น
อ๋อ ช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้บุญแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกข้อที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือปัตตานุโมทนามัย อันนี้คือการที่เรายินดีด้วยใจจริง เวลาเห็นคนอื่นเขาทำความดีหรือเขาได้ดีนะครับ การฝึกแบบเนี้ยมันช่วยลดความอิจฉาหรือความรู้สึกไม่ดีในใจเราได้เยอะเลยทำให้ใจเราผ่องใสขึ้นด้วย เป็นการสร้างกุศลให้ตัวเองง่ายๆทุกวันเลยครับ
โห แค่เปลี่ยนมุมมองเรื่องความยินดีกับคนอื่นก็นับเป็นบุญได้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะบางทีเราก็อดไม่ได้เนอะ เผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การฝึกแบบนี้คงช่วยให้สบายใจขึ้นจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องงานกันบ้างค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นๆกับความคิดที่ว่าเราทำงานหนักเพื่อเงิน แล้วค่อยเอาเงินไปซื้อความสุข แต่ถ้ามองตามหลักธรรมแล้ว มุมมองแบบนี้มันอาจจะทำให้เราพลาดอะไรไปหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ หลักธรรมก็ชี้ว่า ถ้าเรามองว่างานเป็นแค่ทางผ่านไปหาเงิน แล้วเงินค่อยพาไปหาความสุขเนี่ย เราอาจจะพลาดความสุขระหว่างทางไปเยอะเลยนะครับ เพราะเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตเราก็คือตอนทำงานใช่ไหมครับ ถ้าช่วงนั้นมันมีแต่ความทุกข์ ความฝืนใจทำรอแค่สิ้นเดือนรับเงิน ความสุขที่ได้มามันก็อาจจะสั้นมาก
จริงด้วยค่ะ ใช้เวลาไปตั้งเยอะ
ใช่ครับ จริงๆ แล้วตัวงานเองเนี่ยมันคือโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วยซ้ำทั้งการฝึกเรื่องพฤติกรรม การอยู่ร่วมกับคนอื่น การฝึกจิตใจ ความอดทน ความรับผิดชอบ สมาธิ และก็ปัญญาคือการเรียนรู้แก้ปัญหาต่างๆ ถ้าเราเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของงานนะซึ่งงานหมอคือช่วยให้คนไข้หายป่วย ไม่ใช่แค่ได้เงิน แล้วเรามีความสุขที่เห็นผลนั้นเกิดขึ้น ความสุขมันก็เกิดตรงนั้นได้เลยครับ ไม่ต้องรอเงินอย่างเดียว
เข้าใจหลักการเลยค่ะ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักมากๆ หรือว่าต้องทำไปเพื่อความอยู่รอดจริง ๆ การปรับมุมมองแบบเนี้ยจะช่วยได้ยังไง โดยไม่ให้รู้สึกเหมือนเรากำลังแบบว่าหลอกตัวเองอยู่ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือถึงแม้เราอาจจะไม่ได้รักงานนั้นทั้งหมดนะครับ แต่เราอาจจะลองมองหาแง่มุมบางอย่างในงาน ที่เราพอจะหาคุณค่าหรือความสุขเล็ก ๆ ในนั้นได้ไหม เช่น โอกาสในการได้ฝึกทักษะบางอย่างที่เราสนใจ หรือการที่เราได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ความภูมิใจเล็ก ๆ ที่เราทำหน้าที่ของเราสำเร็จ เพื่อดูแลครอบครัว มันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะครับ แต่มันคือการเลือกที่จะมอง เลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับใจเรามากกว่า แม้ในสถานการณ์ที่อาจจะยากลำบาก ก็เป็นการฝึกใจอย่างหนึ่งแหละครับ
อ๋อค่ะ เป็นการฝึกใจเราเองให้มองหาแง่ดีแม้ในเรื่องยากๆ พอพูดถึงเรื่องความยากลำบากหรือปัญหาในชีวิตแล้วเนี่ย พุทธศาสนามีหลักการสำคัญที่เป็นเหมือนแกนหลักเลยไหมคะ ในการทำความเข้าใจแล้วก็แก้ไขสิ่งเหล่านี้
มีครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือ อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แต่เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่เป็นระบบมากๆ 1 คือทุกข์ครับ การยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจปัญหาตรงหน้าว่ามันคืออะไรกันแน่ 2. สมุทัย การหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานั้น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวกับตัณหา ความอยากหรือความยึดติดบางอย่างของเราเอง
ค่ะ
3. นิโรธ คือการมองเห็นเป้าหมายหรือสภาวะที่เราต้องการเมื่อปัญหานั้นมันคลี่คลายไปแล้ว และ 4 คือมรรค หนทางหรือวิธีการลงมือปฏิบัติ เพื่อแก้ไขปัญหานั้นอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การปรับความคิด การพูด การกระทำของเราให้มันถูกต้องเหมาะสมครับ
ฟังดูเหมือนเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาที่เอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องทางธรรมอย่างเดียว
ใช่เลยครับ ใช้ได้กับทุกเรื่องจริง ๆ ลองเอาไปปรับใช้ได้เลยครับ เวลาเจอปัญหา ลองถามตัวเองตาม 4 ขั้นนี้ 1. ปัญหามันคืออะไรกันแน่ ทุกข์ 2. แล้วมันเกิดจากอะไร สมุทัย 3. ถ้าปัญหานี้หมดไป มันจะเป็นยังไง นิโรธ 4. แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อไปถึงจุดนั้นมรรค มันช่วยให้เรามองปัญหาอย่างเป็นระบบมากขึ้น ไม่ฟุ้งซ่าน และก็หาทางออกได้อย่างมีเหตุผลครับ
โห พอได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยค่ะว่า หลักธรรมพุทธศาสนาที่เราคุยกันวันนี้ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ทั้งสสส ทรูปลูกปัญญา ท่านปอประยุตโต แล้วก็ราชบัณฑิตยสถานเนี่ย เป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้จริงมากๆ แล้วก็ช่วยให้เราเข้าใจชีวิต การทำงาน ความสุข ในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ หลักการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการทำความดีง่าย ๆ รอบตัวเรา การหาความหมายและความสุขในงานที่ทำอยู่ หรือการใช้อริยสัจสี่มาช่วยแก้ปัญหา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง สร้างความสุขจากข้างใน แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างเข้าใจและมีความหมายมากขึ้นครับ
น่ากลับไปลองคิดต่อนะคะว่า ถ้าเรานำมุมมองเหล่านี้มาปรับใช้กับการมองโลก มองงานแล้วก็มองตัวเองในแต่ละวัน บางทีนิยามของคำว่าความสำเร็จ หรือความสุขที่เราเคยยึดถือกันมา อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ทำให้เราเบาสบาย แล้วก็เป็นสุขอย่างแท้จริงมากขึ้นก็ได้นะคะ